ตัวนี้เป็น สองจุดสี่ ขับ สอง จี ที นะครับ เป็นตัวท็อปของตัวขับ สอง คนที่อยากได้รถแนวนี้เนี่ยตัวเรื่องตลาดมีไม่เยอะมากนะครับ และคันนี้นะครับวิ่งแค่ หนึ่งแสนเก้าพัน กิโลเท่านั้นเองนะครับ ตัวเบาะตัวนี้มันสามารถพับได้แล้วก็มันนั่งได้จริงๆนะครับ เหมาะมากครับสำหรับคนที่มีครอบครัวใหญ่ นุ่มเหมือนโซฟาที่บ้าน มีจอตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับสำหรับคนที่นั่งด้านหลังสวยจริงๆนะครับ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับ เป็นรถ พี พี วี ที่ราคาดีมากๆในตลาดนะครับ สวัสดีครับ เจมส์ อ๊อกเล็ตธ์ออโต้นะครับ วันนี้ผมอยู่กับรถ Pajero Sport นะครับ คันนี้เป็นปี สองพันสิบห้า นะครับ รถคันนี้นะครับ มีความน่าใช้ตรงที่ว่าเป็นรถ พี พี วี ที่ราคาดีมากๆในตลาดนะครับ คือราคาค่าตัวของเขาเนี่ยไม่ได้สูงมากนะครับ อยู่ประมาณ แปดแสน กลางๆ ซึ่งถ้าเทียบกับคนที่อยากได้รถแนวนี้เนี่ยตัวเรื่องตลาดมีไม่เยอะมากนะครับ จะมี Fortuner มี Mu X นะครับ แล้วก็มี Pajero Sport ซึ่ง Pajero Sport เนี่ยข้อดีของเขาคือราคามันจับต้องได้กว่านะครับ เพราะว่าถ้าเราอยากได้รุ่นนี้ แต่ว่าอยากได้เป็น Fortuner เนี่ยราคามันโดดออกไปประมาณแสนถึงแสนกลางๆเลยทีเดียวนะครับ ประหยัดกระเป๋าตังค์หน่อยผมว่าตัวนี้ดีเป็นทางเลือกที่ดีแล้วครับ แล้วก็ใครที่ชอบดีไซน์ของตัว Pajero Sport เนี่ยซึ่งเป็นรถที่ดีไซน์สวยจริงๆนะครับล้ำยุคมากในในยุคนั้นหรือณปัจจุบันก็ตามนะครับ เดี๋ยวลองมาดูภายในกันด้วยนะครับว่าคันนี้เป็นยังไง เดี๋ยวเริ่มจากภายนอกก่อนนะครับ คันนี้นะครับด้านหน้าอย่างที่บอกว่าดีไซน์สวยนะครับ แล้วก็เทคโนโลยีที่ให้มาเนี่ยไฟหน้าเนี่ยได้เป็นตัวโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับตัว Daytime Running Light นะครับ ข้างหน้าดูแพงดูพรีเมียมดูทันสมัยดีนะครับ แล้วก็ล้อเขาให้มาล้อเนี่ยถือว่าดูทันสมัยมากๆเลยนะครับ เป็นล้อตัดแบบ two-tone นะขอบ สิบแปด ดีไซน์ด้านหลังอ่ะสวยนะครับ ส่วนตัวชอบนะครับ แล้วก็เชื่อว่าใครหลายๆคนที่ชอบ Pajero Sport ด้านหลังเขาสวยจริงๆนะครับ ไฟหลังเขาเนี่ยเป็น แอล อี ดี แบบเต็มระบบเลยนะครับ สวยจริงๆนะครับสำหรับด้านท้ายแล้วก็เขาไม่ไม่ขี้งกออปชันนะครับ นี่เขาให้ตัวสปอยเลอร์อันนี้มาจากโรงงานเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ด้านท้ายของเขาเนี่ย ตัวเบาะตัวนี้มันสามารถพับได้แล้วก็มันนั่งได้จริงๆนะครับเหมาะมากครับสำหรับคนที่มีครอบครัวใหญ่เนาะก็เป็นรถเจ็ดที่นั่งเนี่ยเบาะอันนี้ที่ยืดออกมาแบบนี้คือเมื่อกี้ลองไปนั่งให้ดูจริงๆนะครับพอไปนั่งแล้วนั่งได้เดี๋ยวไปดูข้างในกันว่าคันนี้นั่งแล้วมันนั่งสบายกว่าที่เราคิดไว้เยอะ ภายในเนี่ยออปชั่นให้มาเต็มมากๆเลยนะครับเบาะคู่หน้าเป็นเบาะไฟฟ้านะครับซึ่ง Fortuner ถ้าเป็นตัวรุ่นประมาณเนี่ยเบาะคู่หน้ายังไม่ได้ไฟฟ้านะครับได้เฉพาะเบาะคนขับเท่านั้น อันนี้ให้ทั้งคู่เลยนะครับแต่ถ้าวันไหนนะครับอยากขับขี่แบบสนุกสนุก paddle shift มีมาให้เรียบร้อย ไฟหน้าเปิดแบบออโต้ให้แล้ว แล้วก็หน้าจอนะครับเขาให้มาขนาด แปด นิ้ว เป็นหน้าจอสัมผัส อันนี้ให้มาเรียบร้อยแอร์ให้แบบ Dual Zone ด้วย แล้วก็เบรกมือได้เป็นเบรกมือแบบไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะครับ นอกนั้นส่วนอื่นที่วางแก้วที่ผลักแขนอะไรนี่มีครบจบถ้วนนะครับ แล้วก็คันนี้มีให้นี่ให้ด้วยครับ ที่เก็บแว่นกันแดดอ่าหลายๆคันไม่มีให้เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันด้านหลังก็ให้มาค่อนข้างเต็มมีจอกลางด้วยด้านหลังสิ่งที่ให้มาแบบพิเศษมากๆนี่ มีจอตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับสำหรับคนที่นั่งด้านหลังอยากดูซีดีดูอะไรสามารถใส่ซีดีตรงนี้แล้วก็นั่งดูได้จากตรงนี้เลยแล้วก็มีความ private ด้วยนะครับเผื่อว่าจะรบกวนคนอื่นมีหูฟังให้เรียบร้อยสำหรับเราฟังมันจะได้ส่วนตัวนิดนึงเหมาะสมกับรถเจ้านายก็ได้ครอบครัวก็ได้นะครับด้านหลังนี่ดีจริงๆแล้วก็แอร์ใครที่กลัวว่าร้อนนะครับแอร์แถวสองมีให้แอร์แถวสามด้านหลังอันนี้มีให้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็เบาะผมว่านั่งค่อนข้างสบายเป็นรถคันหนึ่งที่เบาะนุ่มเหมือนโซฟาที่บ้านเพราะว่าคันนี้เป็นรถเบาะหนังแท้เรานั่งแล้วเหมือนเรานั่งโซฟาที่บ้านถึงแม้ว่าเบาะตัวไม่ได้ใหญ่มากแต่ว่าพอเราลองนั่งแล้วเราปรับหัวพนักพิงดูครับ นอนได้ค่อนข้างสบายนอนได้จริงๆสำหรับผมนะครับสบายนะผมว่านั่งค่อนข้างสบายแต่ว่าต้องเข้าใจว่ารถตัวนี้เป็นรถ พี พี วี นะครับซึ่งดัดแปลงมาจากรถกระบะเพราะฉะนั้นช่วงล่างจะค่อนข้างโยนตัวพอสมควรนะครับก็ต้องอาศัยความชิ้นหนึ่งแต่ว่าตัวเบาะเนี่ยถือว่านั่งสบายมากรวมถึงรถคันนี้สามารถพับเบาะได้ด้วยถ้าเราจะบรรทุกของค่อนข้างชิ้นใหญ่เดี๋ยวลองไปนั่งเบาะแถวหลังกันดู เบาะด้านหลังเนี่ยเราแค่พับในเชิงลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็ กดลงมา แล้วก็นั่งได้แบบนี้เบาะนี่สามารถพับได้ระดับนี้นี่ลองนั่งดูจริงๆผมดึงหัวหมอนตรงนี้ ขึ้นมานะครับทำให้มันกระชับหัวพอดีขายังมีพื้นที่อยู่ซึ่งถ้าใครกังวลว่ารถแปดที่นั่งที่มันนั่งได้ไม่จริงอ่ะผมว่าคันนี้เป็นคันที่นั่งได้จริงแล้วก็นั่งได้ค่อนข้างสบายดีเดียวนี่ผมให้ดูอีกที เห็นไหม หัวหมอนเนี่ยมันดึงขึ้นมาแล้วมันแบบอยู่ในองศาที่ดีแล้วก็รับหัวพอดี หลับได้จริงๆผมว่าถ้านั่งคนเดียวนะเบาะหลังแบบนอนได้อะคันนี้ถือว่าทำได้จริงๆและคันนี้นะครับวิ่งแค่ หนึ่งแสนเก้าพัน กิโลเท่านั้นเองนะครับถือว่าเป็นรถที่วิ่งน้อยเลยทีเดียวในส่วนของอัตราสิ้นเปลืองนะครับรุ่นนี้อยู่ประมาณ สิบสอง กิโลเมตรต่อลิตรนะครับก็ถือว่าอยู่ในระดับกลางๆไม่ได้ว่ากินมากหรือว่ากินน้อยก็ถือว่าขับได้นะครับอย่างที่บอกว่ารถคันนี้เป็นรถเจ็ดที่นั่งที่นั่งได้จริงๆแล้วก็ออปชั่นครบเต็มมากๆราคาเนี่ยถือว่าเป็นราคาที่ดีนะครับค่าตัวอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทตัวนี้เป็น สองจุดสี่ ขับสอง จี ที นะครับเป็นตัวท็อปของตัวขับสองถ้าเป็นตัวรุ่นพอกันเทียบ Fortuner ในปีเดียวกันเนี่ยแพงกว่าประมาณแสนกว่าบาทคันนี้ได้เป็นสีน้ำตาลซึ่งในตลาดมีค่อนข้างน้อยสีนี้ถ้าใครชอบชอบเลยและคันนี้นะครับสามารถที่จะฟรีดาวน์จัดเต็มได้นะครับใครอยากได้รถไซส์ใหญ่แต่ว่าไม่มีเงินดาวน์นะครับคันนี้จัดได้เต็มยอดผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับรายได้อยู่ประมาณ สองหมื่น ปลายๆก็ซื้อคันนี้ได้แล้วและเช่นเคยนะครับรถที่เรา oxlet auto นะครับไม่ต้องกังวลนะครับเรื่องชนหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำหรือว่าตัดต่อนะครับเรายินดีซื้อคืนเต็มจำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแถมเงินกลับบ้านให้ สองแสน บาทถ้าพบภายหลังว่ารถคันนี้มีอุบัติเหตุหนักมารวมถึงมีการรับประกันความพึงพอใจนะครับคืนรถได้ใน เจ็ด วันและคันนี้นะครับยังมีในส่วนของการรับประกันนะครับเครื่องยนต์และเกียร์ให้อีก หก เดือนหรือ หนึ่งหมื่น กิโล และใครนะครับที่มีรถ พี พี วี สวยๆ แบบนี้นะครับ Pajero Sport ยิ่งดีเลยนะครับ ขอไม่น้อยๆรถมือเดียวนะครับ เราซื้อราคาถึงใจแน่นอนนะครับ ส่งรูปมาทางไลน์ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราตีราคาเบื้องต้น ถ้าราคาใช่แล้วเดี๋ยวเจ้าที่วิ่งไปถึงหน้าบ้านจ่ายเงินภายใน ห้า นาที ปลอดภัยนะครับ ซื้อขายกับเรา วันนี้ผมเจมส์ oxlet auto นะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ